มาแวะเอาข่อยแน่ ข่อยไปนำเจ้าแน่ โอ้ย ไผขี้คร้านคือกันล่ะ สิไปนำพ่อใหญ่จูมก่อนเด้อพี่น้อง พ่อคำเพชรสิไปนั่งเรือนำพ่อใหญ่ ลาวสิไปยามลอบลาว แล้วคือทางเทิงคือมีควันไฟพ่อใหญ่ บ่ได้ปิ้งปูปิ้งปลาตั๋ว คือเห็นเก็บผัก บีแข่บีหยัง ไป สิไปนำพ่อใหญ่จูมไปยามลอบลาวพี่น้อง เทื่อมันหมาน ไปรับชมวิถีชีวิตการหาปูหาปลาของพ่อใหญ่จูม ไป มา
ยามแต่เช้าพุ้นลอบก็ดี
ลงมานั่งเรือนำพ่อใหญ่ละ
ตกขี้คร้านลง
ลอบก็บ่ได้ยามแต่เช้า เพิ่นว่าจ่มอยู่พุ่มๆ มันบ่ถืก ก็เลยขี้คร้าน นั่งเรือนำเพิ่นไปลุ้นยามลอบพี่น้อง หาแนวดีๆ ให้พี่น้องเฮาได้รับชมวิถีชีวิตการหาปูหาปลาของผู้เฒ่าบ้านพ่อคำเพชร บ่ทันเฒ่าเด้นี่ 70 72 นี่ เพิ่นที่พายเรือเพิ่นมาดเพิ่นพี่น้อง อายุ 72 ปีนะนี่ รุ่นอาวุโสในทีมงานหาปลาแม่น้ำโขงได้นี่ ยังมีเพิ่นและอาวุโสกว่าหมู่ พ่อใหญ่รองก็พักแล้วไปหาบ่ได้เนาะ พ่อใหญ่รองเนาะ เหลือพ่อใหญ่จูมนี่แหละยังเฒ่ากว่าหมู่ เจ้ากับพ่อใหญ่คูณไผก่อนกัน โอ้ พ่อใหญ่คูณก็ยังลุยอยู่เด้ แต่ว่าหากบ่ได้อันนั้นคือเจ้าดอก พ่อใหญ่คูณ มานี่ หาลุ้นปูปลายามลอบนำพ่อใหญ่จูม พ่อใหญ่รุ่นเก่า พี่น้องเอ้ย อายุ 70 กว่าปีเลย จะแข็งแรงได้ กล้ามใหญ่ขนาดนี้ ลุ้นมาลุ้น ลวงปลาเคิงใหญ่เพิ่นตัวนี้ <laughs> เคยถืกเคยหมาน ขึ้นเมือนำเพิ่นแล้วมื้อนี้ ได้ มาครับ มา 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 จับสายลอบแล้วพี่น้อง จับสายลอบแล้ว ฮะ นี่แหละ นี่หลังนี่แหละ เอาปลาเคิงใหญ่ 13 กิโลว่าสติอยู่นี่ แต่ช่วงนี้บ่ค่อยมีปานใดดอก ปูปลาน้ำ น้ำเฒ่าละ
ถืกมื้อนี้บ่จัก
ถืกมื้อนี้บ่จักแล้ว พ่อใหญ่เราอะ ถืกมื้อนี้ก็ โอ้ย ได้บรรยากาศสดๆ ให้พี่น้องเฮาได้รับชมแล้วนี่ แต่ถืกมื้อนี้ ปลาเคิงหางแดงบ่จักแล้ว มื้อนี้ปลาหยังก็ดีใจดอกว่าแต่เข้าลอบพ่อใหญ่นี่ เอา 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 พี่น้อง โอ้ แล้วเพิ่นว่า บ่มี บ่มี แล้วละ แล้วละ บ่มีเลย พ่อใหญ่จูมว่า อันนี้ลอบ อันนี้ลวงปากฮ่องนา เพิ่นเอิ้นลวงเก่าลวงแก่ โบร่ำโบราณว่าลวงปากฮ่องนา สิแม่นความเจ้าบ่เจ้า แสงอันว่าปลามันเข้าอยู่ในฝั่งอันซูนหัวมันอยู่นั่นว่า แม่นแนวนั้นก็คือบ่ถืกลอบ เจ้าว่าข้อยว่า
ใส่ลงตะพัง
อันนี้พี่น้องนี่ห้องหน้านี่ สาเหตุที่เปิดปากห้องหน้าว่าทั้งเทิงอันมีธงหน้าเนาะ ธงหน้าพ่อใหญ่บัวคำธงหน้าพ่อใหญ่ผูต่อมาเป็นของพ่อใหญ่ผู พ่อใหญ่พ่อคำเพชรนี่ล่ะ เพิ่นมาซื้อเอาแต่ผลปี2521เพิ่นเนาะ หน้าเก่าหน้าแก่เพิ่นก็หาปูหาปลากันมาก็เลยเอิ้นล่วงปากห้องนาปากล่องนาปากห้องนาหั่นล่ะ <laughs> เอายาก บ่ขึ้นจ่อยดินถมบ่หิวบ่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ดึงหลอบบ่ขึ้นใส่มันของอะล่ะว่าซั่นพ่อใหญ่แล้ววะ หลังนี่บูสิถือปลาเครื่องใหญ่มื้อนี้โอ้ยของยังได้บ่ได้เห็น หลอบดอกมื้อนี้เบิ่งแล้วคันมันของนะ อ่ะมิจิลีเลย มันบ่ขึ้นมันของเดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้หนักมาได้ดอกหลอบเนาะพ่อใหญ่เนาะ แต่มันของนึกของหยังเนาะ ของหยังเด้บาดนี้เด้ อุกทีเด้
นี่เป็นทางเป็นแปลน
ทางเป็นแปลนอยู่นะมันเป็นจังไดวะ
กลางหม้อ ทางยัง
ดินถมก็บ่จักเด้
บ่ถม
บ่ถมเนาะ
น้ำบ่สิ ของ
ไอ้ของกับอีหยังต้นไข่ ฮะขึ้นละขึ้นละพี่น้องขึ้นละขึ้นละมีหลุ่นละมีหลุ่นละ เอา มีหลุ่นละ
ของยัง
พอได้หลุ่นได้หยังบ่ได้นักไปได้ดอกแล้วสาวขึ้นบ่ถ้ามันหลุดแล้วมันก็บัมบัมขึ้นมาอันนี้ครับผม
ขึ้นไงบ่ของ
หน้าเว้ย เครื่องใหญ่บ่เราว่าพ่อใหญ่ โอ้ยถือให้เราแล้วแม่เนาะปลาเครื่องใหญ่เนาะอ๋อ ต้นครับพี่น้องอันนี้คือวิถีชีวิต จริงๆสดๆร้อนๆนะพี่น้องเอ้ยเอามานบ่พ่อใหญ่เอาอู้มาคือเกี่ยงมิลินแต่ละเหรอ เกี่ยงแท้เกี่ยงแท้ บ่มีขี้เหอะขี้หยังเลย กับบ่มีทักปลาพร้อม ของจะได้หนอ ของแนวใดเนี่ยนี่สิ่งขึ้นน้ำพ่อใหญ่ได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย แล้วล่ะ สิ่งตัวบาท นั่ง เพิ่นสิติดเครื่องจักรเรือได้บาทนี่ได้พี่น้อง
ติดเลย
โอ้ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่ เป็นจังไดบ่ติดเด้อเขามานั่งนำมื้อนี้ได้นี่ได้สิเครื่องบ่ติดโอ้ย ตกไตวอมๆโลดได้นี่ พี่น้อง <laughs> จวดพ่อใหญ่เฮาจวดบาดนี่ จวด ดึงหลอบแล้วบ่ถือปลากับเมื่อ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลงวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่14 กันยายนพี่น้อง14 กันยายนเด้อผมก็เพจได้ลงคลิป วิถีชีวิตการหาปูหาปลาของพ่อใหญ่เฮาให้พี่น้องได้รับชม ชาวประมงผู้อาวุโสอีกผู้หนึ่ง ชอบหาปลาพุ่น ประมาณไหนเราได้จะได้บ่เครื่องเทื่อละต้นละ10 โลกว่ายังกันเราเคยได้พี่น้องประมาณพอได้อยู่ได้กิน ครับผม เอาบรรยากาศพ่อใหญ่จูมมาให้พี่น้องเฮาได้รับชมแล้วบัดนี้เนาะ ไปขับเรือไป เรือซิ่ง <laughs> เรือสิ่งเพิ่นนะพี่น้องเบิ่งเด้อ จวดได้ธรรมดาเด้อพ่อใหญ่เฮาอายุ70กว่าปีได้หันได้ <laughs> กาบใหญ่แข็งแรง ครับผม มา กะ เขามาจอดท่าศาลาแดงนี่หรือคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าพญาโจมท่าเรือก็ศูนย์รวมท่าเรือก็อยู่ปากของบ้านท่าศาลาแดงเนาะ ศูนย์รวมท่าเรือ โอ้ พ่อใหญ่เอกพุ่นพ่อใหญ่เอกยามเบ็ดเสียบกุ้งอยู่ พุ่นพี่น้องอยู่ทางกลางพุ่นพ่อใหญ่เอกตัวหั่น แซมหาปลาทางนั้นเลยนี่แซมจันถือปลาตองสองโตจันล่างเดียวก็ถือขันพ่อใหญ่เอกขัน คนหมานตัวหัน สิ่งเฮาพ่อใหญ่สิ่งเฮาคอยสิ่งคอยสิ่ง พี่น้องเอ้ย เขาจอดแล้วท่าปากห้องบ้านท่าปากห้องบ้าน ได้ข่าวว่าเพิ่นสิมีเมนูเมเนอร์หยังล่ะมื้อนี้พุ่นดังไฟกองบักใหญ่อยู่เทิงพุ่น ต้องมีแนวแล้วพี่น้องต้องมีตัวแนวอย่างแนวเผาล่ะเบิ่งล่ะ มีบ่มีกับ จังว่ากันแต่ดังไฟไว้แล้วพุ่นพี่น้องอูดนี่อูดยุ่งบ่จักล่ะเอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งกันไปอีก เรื่อยๆครับผม
สดจากแม่น้ำโขง
โอ้ย ปลาแม่น้ำโขงพี่น้องเมืองไทยพุ่น
อุ้ย ปลาข้างหน่อยปลาข้างหน่อย
สดๆเลย ซ้ำนี่แล้วพอดีซอย
เว้ยย่างบ่ได้รุ่นนี้
ย่างบ่ได้ได้รุ่นนี่ได้ซอย
พอยัง
พอแล้วครับผมไปพี่น้องไปอู้เพิ่นยังหัวละมานขนาดเรือขี่เรือมาหัน
มันเต้นขึ้นเรือไปเนาะ
เราพยายามเบ็ดมาหันถือของเจ้าบ่
แม่น
ถือเบ็ดเจ้าของเอง โอ้ละมานละมาแต่ยามเบ็ดละพี่น้อง โอ้ได้เงิน300-400แล้วหันพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังหัว ไปครับผม โอ้ยพี่น้องพอของเพชรว่าสิลงกิบแล้วล่ะ พอดีพ่อใหญ่จูมเรามายามจิบพี่พ่อใหญ่จูมพ่อใหญ่เอก พอของเพชรกับบูขี้ต้มมาพี่ไรอยากเบิ่งอยากให้พี่น้องเขาชมจิบนี่คือแยงฮะละ ใส่แยงก้างแยงฮะละครับผม โอ้ย เรือสองลำผู้ตัวอยู่พี่ โอ้ย เพิ่นกลางจิบน้ำมันโค้งมันหล่นลงปลามันจะเข้าไปอยู่ในหยอดผู้ บาดเพิ่งเอาจิบลัดไว้พี่น้องได้นี่กำลังสิมายามกันอยู่นี่ สิถือหรือบ่ถือแล้วนี่ อ้าวพี่น้องเอามาลุ้นกันเด้อครับผม มาลุ้นกัน ร้องเพลงเสเวิร์นที่ดอกเพิ่น นี่แหละวิถีชีวิตการหาปูหาปลาของ คนริมโขงคนแคมโขง ประมงน้ำจืดหาปลาแม่น้ำโขงนะพี่น้องเนาะ หลายรูปแบบเด้อนอกจากยามเบ็ดใส่หม้อง น้ำโขงรถก็ใส่จิบ ผู้บ่มักก็เฮ็ดบ่เป็นดอกพุ่นกำลังหูดมาพี่น้อง กำลังหูดจิบมาพุ่น เฮ้ยพุ่นกำลังหูดมาแล้วเด้พุ่น มาแล้วพี่น้องหูดมาแล้วหูดมาแล้ว เอ้ามาลุ้นเบิ่งสิมานบ่ ก็พ่อใหญ่จูมคือเก่าหั่นล่ะ พ่อใหญ่จูมหั่นล่ะ ถือปลาตองบ่พ่อใหญ่ เอ้ยจะท่านจักมีอยู่กับบ่จักเว้ย บ่ปรากฏหน่อยบ่ เอาเบิ่ง จับเงียงมันเด้อละปรากฏหน่อยหั่นพ่อใหญ่เอ้ย มีดอกปลาแต่มันหนักตัวสิตัวหน่อยปลาขาวปลายังนะพี่น้องเต็ดเล็กๆเล็กเขาไว้ผมมันสิออกมาออกบ่ได้แล้วต้องมาฆ่าจิบพญาจูมนี่ได้ พูน สั่นลงละ ขายลีขายหลอบขายไส้ทั้งไส้น้ำหอยน้ำหองน้ำทงไห้ทงหน้าหั่นล่ะครับผม แต่บ้านพ่อว่าเพชรเพิ่นเดินเจ็บเนาะ ยังสะบวนคือน้ำคุณอาล้วน บ่ ยังสะโถโถโถ เท่านั้นล่ะปลาข้าวหน่อยพี่น้องเอ้ย เอา พอได้ปีงได้จี้เพิ่นอยู่ดอกครับผม เป็นแต่บบูพี่อายว่าซั่น ครับผม